มาโอเค อี พี นี้เราจะมารับชมพระกริ่งของหลวงปู่กันนะครับ พระกริ่งรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าพระกริ่งเจ็ดเก้าเนาะ อ่าเป็นจัดสร้างในปีพศสองห้าสามเก้า เป็นที่ระลึกในงานทำบุญอายุครบ เจ็ดสิบเก้า ปีของหลวงปู่นะครับ เนาะโอเค อ่าเรื่องรูปทรงเนี่ยคือพระกริ่งรุ่นนี้ได้ถอดพิมพ์มาจากพระกริ่งเจ็ดเก้าของสมเด็จพระสังฆราชแพเนาะถอดมาทุกระเบียบนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ ความสูง ความกว้าง แล้วก็ดีเทลต่างๆ คือถอดมาครบถ้วน จะจัดสร้างเพียงเนื้อนวโลหะอย่างเดียวเนาะจัดสร้างแบบมีทั้งหมดสามอุด ก็จะมีอุดทองคำแล้วก็อุดเงิน แล้วก็อุดด้วยนวโลหะเนาะอุดทองคำเนี่ยจัดสร้างทั้งหมดเก้าองค์อ่าจัดก็จะมีการตอกเลขเนาะตอกเลขเลขหนึ่งเลขเก้าเลขสิบเก้าเลขยี่สิบเก้าเลขสามสิบเก้าแล้วก็เลขสี่สิบเก้าเลขห้าสิบเก้าเลขหกสิบเก้าและก็เลขเจ็ดสิบเก้าเนาะทั้งหมดเก้าองค์ ส่วนอุดด้วยนวโลหะเนี่ยจัดสร้างทั้งหมดสิบเก้าองค์ ตอกเลขสองถึงเลขยี่สิบสองแต่เว้นเลขเก้ากับเลขสิบเก้าเอาไว้เพราะว่าเป็นเลขของอุดทองคำเนาะโอเคถ้าเป็นเนื้ออุดด้วยนวโลหะเนี่ยก็จัดสร้างทั้งหมดห้าสิบเอ็ดองค์ ตอกเลขยี่สิบสามจนถึงเลขเจ็ดสิบแปดจะมีการเว้นเลขยี่สิบเก้าแล้วก็เว้นเลขสามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเนาะก็คือมันจะเป็นเลขของอุดทองคำโอเคพระกริ่งรุ่นนี้จะมีการหล่อเป็นช่อแต่ว่าทั่วไปเนี่ยเบสิกทั่วไปเขาจะหล่อเป็นช่อจากจากด้านล่างเนาะจะมีชนวนเดินวิ่งเข้าตรงนี้แต่พระกริ่งองค์เนี้ยพิเศษตรงที่มีการหล่อใช้ชนวนเดินเข้าทางนี้เข้าทางทางนี้เลยนี่เข้าทางฐานทั้งสองทั้งสองตัวเนาะเป็นเป็นสองชนวนหนึ่งสองตรงนี้อ่าโอเคขออนุญาตวางครับมาก็วันนี้ผมมีให้ชมทั้งหมดสี่องค์จะเป็นองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุดเงินหนึ่งองค์แล้วก็อุดนวะอีกสามองค์เนาะเขียนขออนุญาตเริ่มเริ่มจากอุดเงินละกันอุดเงินองค์นี้ผมผมที่ผมศึกษามาคือจะเป็นพิมพ์เดิมนะมีองค์นี้องค์เดียวที่เป็นพิมพ์แต่งและก็แต่งออกมาได้ทองอร่ามทั้งองค์คือองค์นี้ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนกันเนาะโอเคขออนุญาตหยิบขึ้นมานะครับปึ๊บนี่ความสวยก็ผมให้เป็น number one เลยละกัน สวยทันสมัยองค์นี้คือแบบแต่งมาได้ครบมากทั้งเม็ดพระศกเองเนี่ยขึ้นเต็มเม็ดเรียงเป็นเต็มเต็มเสียนเลยผิวเนี่ยมีการแต่งขัดออกมาปอกผิวคือทองทองทั้งองค์รู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีการใส่ทองไปไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบบาทใส่ทองไปเยอะมากสำหรับรุ่นนี้นะเยอะมากๆมีการใส่ทองคำเป็นอ่าเป็น เป็นมวลสารด้วยอ่าโอเค มาถ้าใต้ฐานน่ะใต้ฐานก็จะมีการไม่ได้มีการอุดนะเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าเป็นการหล่อติดอย่างนี้เลยไม่ได้มีการอุดเพราะว่าเขาอุดตรงนี้กัน นี่ขออนุญาต นี่มีการอุด อุดเงินเอาในที่แจ้งไปอุดเงินจะสร้างสิบเก้าองค์เนาะมีการตอกเลขตรงนี้ อุดเงินเนี่ยจะมีการตอกกอไก่ทุกองค์เลย แล้วก็ตัวแรกตัวแรกจะเป็นโค้ดมะใบโพเนี่ยหนึ่งตัวเนาะแล้วก็กอไก่ แล้วก็ตัวนี้เป็นโค้ดตัวนะ ด้านล่างก็จะเป็นเลข ตามที่แจ้งไปเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้องค์นี้ดูนานหน่อยเพราะว่าสวย <laughs> โอเคเนี่ยเม็ดพระศกเนี่ยขึ้นเป็นเป็นลูกเป็นเม็ดเต็มเศียรโอเค ขออนุญาตดูพิมพ์ข้างๆนะครับ นี่ ออกมาทองทั้งองค์เนาะโอเค ขออนุญาตหยิบวางก่อนเดี๋ยววางก่อน มาเรามาดูพิมพ์เดิมที่อุดนวโลหะกันเนาะ มา หยิบองค์แรกครับ ก็ตามที่แจ้งคือพิมพ์เดิมเนาะเนี่ยสีจะเห็นว่าเป็นสีทองเลยเพราะว่าใส่ทองเยอะ เนี่ยพิมพ์เดิมทุกคนจะเห็นร่องรอยการหล่อเนาะจะมีละอองหล่ออยู่เป็นพิมพ์เดิม ตามที่แจ้งเม็ดพระศกจะมีการตอกเบื้องต้นแต่ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้เก็บงานเนียนอะ เนาะโอเค ฐานเถิดปกติ อ่าสำหรับอุดนวโลหะก็จะอุดตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นทางเดินฉนวนนี่มีการตอกเลขอ่าโค้ดตัวแรกนะจะเป็นโค้ดตัวมอม้าในใบโพนี่ ตรงกลางไม่มีเนาะแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นโค้ดตัวสุก็คือต่อโค้ดสองตัวแล้วก็จะมีเลขอยู่ข้างล่างใต้ฐานเนาะ โอเค อ่าเราดูความสวยงามกันปึ๊บ ทุกองค์จะเห็นเป็นสีออกทองทุกองค์เลยนะ ตามที่แจ้งเบื้องต้นนี่ซื้อนี่อ่ะขออนุญาตวางครับ อันนี้นี่นี่ดูองค์ถัดไป เนี่ยความสวยงามแต่มีความคลาสสิกในตัวเนาะนี่ ตามที่แจ้ง มีละอองการหล่อพระ ปึ๊บ แต่ไม่มีการแต่งใดๆเลยนะมีแค่การเก็บงานเบื้องต้น อ่าพลิกด้านหลังมา จะมีมะใบอ่ามอม้าในใบโพแล้วก็มีตัวสุแล้วก็มีเลขเนาะโอเค ขออนุญาต อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะวาง เนี่ยการอุดก็จะมีการแต่งแต่งร่องแต่งรอยอุดเนาะแต่ถ้าถ้ามีการแต่งเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า จะเป็นละอองผดเนาะแต่อันเนี้ยแต่งจะเป็นผิวเรียบเนียนเห็นไหมโอเคขออนุญาตเปลี่ยนครับ อ่าอีกองค์หนึ่งองค์ท้าย นี่สีทองทั้งองค์ผิวมีละออง ก็คือเบสิกของพระแท้เลยพวกเนี้ย อ่าอันนี้มีการแต่งบ้าง ร่องรอยการอุดร่องรอยการอุดเนาะ มีมอม้าไดไมโพแล้วก็มีโค้ดตัวสุ ใต้ฐานใต้ฐานใต้ฐานนี่ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีอุดหรอกเพราะว่าเขาเดินฉนวนตรงนี้ตรงนี้เนาะขีดขออนุญาตหยิบพระ เมื่อกี้วางนะครับ ซื้อ ขออนุญาตนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึง คือพิมพ์แต่งผมของสำหรับรุ่นนี้นะ ผมเจอแค่ องค์นี้องค์เดียวที่เป็นพิมพ์แต่งนะ นอกนั้นไม่เคยเจอเลย เนาะ นี่รูปทรงประมาณนี้เลย พิมพ์แต่งมาจะสวยงามมากๆ จะแต่งปอกผิวมาเป็นสีทอง เนาะ โอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ผมจะนำความรู้ดีๆอย่างเงี้ยมาร่วม ร่วม ร่วมแชร์ความรู้ดีๆอย่างนี้ดีกว่า เนาะ โอเคสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมก็ขอขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ๆที่มาให้กำลังใจด้วยครับ โอเค ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ